เอ็นโซ่ มาเรสกา กุนซือคนใหม่ของเชลซีเชื่อว่าเขาสามารถดึงศักยภาพจากโรเบิร์ต ซานเชซได้ ตามรายงานของดิ แอธเลติก สิงห์บลูไม่ได้วางแผนที่จะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าซานเชสและเยเยเปโตรวิชทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนักก็ตาม เชลซีเซ็นสัญญากับซานเชสมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่โดนเปโตรวิชแย่งตำแหน่งตัวจริงนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บในเดือนธันวาคม อย่างไรก็ตามหลังจากออกสตาร์ทได้ดีเปโตรวิชก็เริ่มฟอร์มดรอปเช่นกัน และยังโดนวิจารณ์เรื่องการใช้เท้าออกบอลได้ไม่ดีอีกด้วย กระนั้นมีรายงานว่ามาเรสกากุนซือคนใหม่ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของซานเชส และเขาอยากลองปั้นใช้งานนายด่านชาวสเปนิชก่อนในซีซั่นหน้า แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ